วันสำคัญแก้วตาดวงใจแห่คอมเมนต์สนั่นดีเจแมนใบเตยไอจีเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังเข้าเรือนจำในวันสำคัญแคปชั่นสุดซึ้งวันหนึ่งจะได้กลับมาพร้อมหน้า ทำเอาคอมเมนต์กันรัวๆวันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 66 เมื่อได้เห็นการเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวัน ภรรยาหลังจากทั้งคู่ถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำจากคดีใหญ่แชร์ Forex-3D โดยวันที่ 13 สิงหาคม เป็นวันสำคัญของครอบครัวของทั้งคู่ เนื่องจากเป็นวันเกิดของน้องเวทมนต์สุดที่รักของทั้งคู่ พบว่าวันนี้อินสตาแกรมของดีเจแมนและใบเตยต่างเคลื่อนไหวในวันครบรอบวันเกิดวัย 3 ขวบของลูกสาว น้องเวทมนต์โดยโพสต์คลิป ชมคลิปของน้องเวทมนต์เด็กน้อยร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ธเดย์ พร้อมทั้งเป่าเค้กวันเกิดแคปชั่นสุดซึ้งว่า พ่อกับแม่ของหนูรักหนูมากที่สุดในโลกนะ ลูกทั้งสองคนฝากน้ามาบอกว่าขอให้หนูมีความสุขที่สุด มีแต่คนรักและเอ็นดูและอย่าลืมทั้งสองคนนะ ลูกสุขสันต์วันเกิดน้องเวทมนต์แก้วตาดวงใจของป่าป้าแมน และแม่เตยแล้ววันหนึ่งจะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะ โดยลุกส์น้องชายใบเตยเป็นคนโพสต์ดังกล่าวท่ามกลางคอมเมนต์จากเพื่อนๆคนบันเทิงจำนวนมาก พร้อมทั้งแฟนๆเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องเวทมนต์ พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้ครอบครัวได้กลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้ง